โอ้ยยา สบายมากเลยครับน้องสวรรค์บนดินแท้ๆ อุ้ยในเรือแข้งจัง วันนี้มาล่องแก่งกันที่ชายคลองริเวอร์ไซด์ครับน้อง คือบรรยากาศคือว่าร่มเย็นสดชื่นมากเลยครับน้องนี่ตรงนี้มีศาลานะครับ สมัยก่อนอาจจะเป็นซุ้มโจรนะครับน้องๆไม่กูพูดเล่นเดี๋ยวโดนกระทืบไอ้เวร คือมันสุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชมคือแบบครั้งแรกในชีวิตนะผมเกิดมาผมยังไม่เคยไปล่องแก่งที่ไหนเลย ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่ล่องแก่งในครั้งนี้ครับ
ถูกว่าครับตอนนี้หน้าดำเลย
เอายาครับบรรยากาศเป็นมึงมันเหรอยา
สนุกมากค่ะ
มาเคยมา
วันนี้ เรือล่มประมาณ12คนละ
สวัสดีพี่น้องชาวไทยหัวใจสีชมพูที่เคารพรักครับผมสวัสดีทุกๆคนนะครับผมผู้กับผมวันนี้แบล็คฟอร์ดชุกรูครับผมวันนี้เรามา ทำอะไรวะ <laughs> มึงดู หัวเขียวปลาอินเลยเวน วันนี้เรามาล่องแก่งกันที่ชายคลองริเวอร์ไซด์อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงครับผมเนี่ยครับเขากำลังเตรียมดูดิพอผมมาคนดูเขาเตรียมไว้ให้เลยมึงดู อันนี้เป็นเรือที่สั่งทำมาจากประเทศออสเตรเลียนะครับน้องเป็นเรือที่ไปกู้ชีพของแจ็คกับอะไรแล้วที่ไอ้นู้เรือไททานิกกัน <laughs> ครับน้องก็เดี๋ยวพี่จะพามาดูนิดนึงนะน้องๆท่านผู้ชมทุกคนนะครับพี่ๆเขาขยันมากเลยคุณดูดิพนักงานดีเด่นเดี๋ยวเรามาล่องแก่งกันครับริมน้ำลำธารตรงนี้ใช้ระยะทางที่เราล่องเรือไปประมาณ 2-3 กิโลนะนี่แหละเดี๋ยวเจ้าภาพที่เขานำผมมาเดี๋ยวเขาก็เตรียมตัวลงไปในน้ำใครจะถ่ายรูปจะถ่ายภาพก็รีบถ่ายครับ <laughs> โอเคครับน้อง ร่องเรือมาหารัก สักคน จะรวยหรือจนไอ้อะไรไม่รู้กูร้องไม่เป็นไอ้วีน นักร้องมือใหม่ครับน้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยมาจากค่ายโคนายและโจรครับผมวันนี้มาล่องแก่งกันที่ชายคลองริเวอร์ไซด์ครับน้องคือบรรยากาศคือว่าร่มเย็นสดชื่นมากเลยครับน้องนี่น้ำก็โอ้เย็นมากเลยครับคือแม่น้ำลำธารริมคลองนี่คือกว้างมากเลยครับประมาณ20 กว่าเมตรนี่มีสาหร่ายนี่เหมือนประเทศญี่ปุ่นเลยครับน้องแต่ว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่นนท์ครับผมที่มาพายเรือให้วันนี้นะครับ แต่ผมหวังว่าที่ตรงนี้คือในระหว่างทางที่เราพายนี่มันปลอดภัยแน่นะไม่มีงูเหลือม <laughs> ไม่หยอกหยอกหยอก น้อยดิพี่นู่นแหละไอ้บองนู่นป้าเมียเลยนะ กูอิดใช่ นางพาเมียมาด้วยล่ะยาฮะยี่เอ็กปุงตะตอนครับน้องนักร้องนี่ค่ายสังกัดเดียวกับพี่นะน้องร้องเพลงมาหลายเพลงแล้วโอ้ยอ แต่เสียดายเขามีเมียแล้วแต่พี่โสดอยู่ไอ้ยาโปรโมทตัวเองครับน้องแต่วันนี้พี่อยากเจอสาวๆพัทลุงอ่ะน้องมีบ้างไหมอ่ะเยอะ ชีวิตนี้แม่งโคตรสบายว่ะ เนี่ยครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะคือบรรยากาศแบบมันผมชอบมากเลยที่นี่บรรยากาศมันดีมันร่มเย็นมันเงียบสงบดีนะโอ้ยอยากมีบ้านที่นี่สักหลังอะนี่ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่เขาที่พายเรือให้ผมวันนี้ <laughs> คุณพายไม่เป็นเลยครับท่านผู้ชม นี่คุณดูคนที่เขามาดูแลความปลอดภัยผมนะพี่ๆเขาก็ใจดีมากเลยที่พาคือพอดีเรือมันหมดพอดีเลยแล้วเรือผมอยู่คนเดียวไม่มีใครพายให้ก็พี่ๆเขาพายให้มาที่นี่ครับ ครับลูกพี่ เวลีกูเลยเนี่ยครับเราก็ล่องแก่งเราก็พายเรือไปเรื่อยๆเราก็เจอสาหร่ายบ้างเจอตอไม้บ้างแล้วก็เจอก้อนหินอะไรบ้างก็พี่ๆเขาก็พาหลบหลีกให้นี่ถ้ากูพายเรือล่มกลางหนองเลยไอ้เวร <laughs> เอาแล้วพี่ลงไปไหนอะ
เดี๋ยวพี่เล่นตรงนี้ก่อน
อ๋อได้เลยครับ เอา คืออะไรนะเอาแล้วลงไปไหนแล้วคุณไปกับใครอะ เอา คือแบบว่าพี่ไปดูแลแบบอย่างดีเลยอ่ะนี่ครับท่านผู้ชมมันเป็นก้อนหินตรงนี้พี่ๆเขาก็ต้องลงไปคือต้องลงจากเรือไปประคับประคองอย่าให้เรือล่มนะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับไอ้ยา very good เลยนี่เราก็มาถึงจุดที่พักเรือนะครับน้องๆมันจะเป็นสถานที่สำคัญเลยตรงนี้มีศาลานะครับสมัยก่อนอาจจะเป็นซุ้มโจรนะครับน้องๆไม่กูพูดเล่นเดี๋ยวโดนกระทืบไอ้เวร คือมันสุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชมคือแบบครั้งแรกในชีวิตนะผมเกิดมาผมยังไม่เคยไปล่องแก่งที่ไหนเลยโอเคครับไม่ต้องพูดมากนี่ก็คอแห้งนะเดี๋ยวไปหาน้ำกินก่อน อุ้ยยอมแมงควายอยู่ว่ามยังไง <laughs> ในน้ำอยู่ไหนนี่ อ๋อนี่เหรออุ้ยยอ ชอบมากเลยครับนี่ถ้าแต่บ้านกูคือกูทำเป็นซุ้มโจรแล้วตรงนี้ นี่ครับท่านผู้ชมคือเราพายเรือมาแล้วก็มาถึงจอดแล้วก็มาถึงก็ซื้อได้เลยครับท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูมีอะไรบ้าง ว้าว เยอะแยะไปหมดเลยครับน้ำชงน้ำชาครับน้ำโค้กสไปเป๊ปซี่โอ้ยยาชอบเป๊ปซี่มากเลย <laughs> เอา2 ขวดครับ ยังไกลเลยไหมเราไปเป็นเรือไปไกลเลย ฮะยังตามเลยโอ้ยโยเลย เอา ไม่อยากยกมือไหว้ได้ยาเอา จังปราบกัน กูไม่ให้เหนื่อยแล้ว ตัวที่ไปล่วง <laughs> ครับเนี่ยลืมสมบัติไปล่วงนี่แหละไอ้โน่ตัวแล้วผมก็อยากหนาบ้าว่าไอ้โน่ คือท่านผู้ชมครับเมื่อกี้คือเรือมันเต็มผมไม่รู้จะไปกับใครแล้วก็มาเจอน้าชายคนนี้ครับไม่รู้แกชื่ออะไรแล้วก็แกให้น้องๆทีมงานพายเรือให้ผมกับเขาเรียกอะไรครับคนที่พายเรือนี่คนที่ดูแลความปลอดภัย
ครับตาม
staff ใช่ไหมครับอ๋อแกอยู่รั้วไปล่วงนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กินข้าวยังไงลุง น้าเบาไม่รู้นะอยากลุงมั่งอยากนามั่งกูกวนประสาท
สีก็ได้ดิ
พี่ล่วงวะ
อ่าอยู่ไม่เก่ง
พี่ล่วงอายุกี่ปีครับ
ผม40ไป
ฮะ
40
อ๋อจืดตัวจืดแรกครับ
เจอต้องเจอกับสีทุกก็ได้จือสู้ก็ได้เลยเด็ก
จืดจุกก็ได้จืดจุกก็ได้อุ้ยว่า ลงจุกลงจุกจุกจุกกัน เดี๋ยวเรามาสอบถามเรามาสัมภาษณ์นักร้องดังในค่ายของเรากันนะครับท่านผู้ชมว่ารู้สึกยังไงกับการมาเที่ยวล่องแก่งในครั้งนี้ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับนักร้องนกอัธพลครับคนแรกเลยที่พาผมไปหาสาวๆนี่ตามนี้ดิ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่ล่องแก่งในครั้งนี้ครับ
ครับถูกว่าครับตอนนี้หน้าดำเลย
เอาย่าอะไรเท่าจบ ไม่กินกาไหม
มาดีหน่อยได้
เหนื่อยเดี๋ยวไม่ต้องกลัวแล้วกัน ดาราภาคใต้ครับน้องเพลงวิสุทธาครับน้องใครๆก็รู้จักนี่น้องรู้สึกคนเป็นบ้างครับนี่ลองแก่งในครั้งนี้รอบนี้
อยากระบาล
จากรอบบานเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยว เอาที่รัก เป็นยังไงบ้าง
ปาเกบุเกะ
ฮะ เอา เล่นมาได้แล้ว น้องแมมแมมสุดที่รัก รู้สึกยังไงบ้าง
อย่าใต้กับแบมเลงแต่แบมไม่แต่งหน้าดี
แต่ไม่ใจพลือดิ
บอกไม่เปียกที่ไม่พลาดเลยอย่าหนังกันนะกันสตาร์ทแต่เดี๋ยวไม่หนังไง
เฮ้ยเดี๋ยว เรื่องรู้สึกยังไงบ้างครับบรรยากาศมันเมืองมันเหรอ
สนุกมากค่ะ
มาเคยมา
วันนี้เรือล่มประมาณ12 คนล่ะ
นี่เคยลองแก๊งมาปันนี้นี่กี่รอบเลย
มา ที่บ้านของแบมมีแต่ว่าไม่เคย
อ๋อ
นี่หุ่นไหน
เข้าใจแล้ว
เปียกมั่งแต่ไป
เดี๋ยวถ้าบีนี้ไม่
อ๋อ
เอายาโปรดักชั่นมาแล้ว ช่วงต้นมวยในตามมึงเดียว
เอาครับครับว่าบือครับ
บรรยากาศเมืองนี่หนักโลกกันนะต้นเจอเลย
โตนปีละพุ่นครับ
อะไรวะ
โตนปีละพุ่นครับ
ต้นพีรพลครับน้องบรรยากาศเมืองมังความรู้สึกยังไงบ้างสนุก
สนุกสนานครับ
มันอ่ะยา ยินเคยไหม โอเคไป โอ้ยยา สบายมากเลยครับน้องสวรรค์บนดินแท้ๆ อุ้ยไม่เลือกแข้งจัง เราเข้ามาถึงที่ใต้สะพานที่อยู่ใกล้กับชายคลองริเวอร์ไซด์ครับน้องๆ ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับน้อง ขึ้นได้ไหมอ่ะ ขึ้นได้ขึ้นได้ ลื่นลงมา จืบจืบจืบครับน้องๆครับนี่นะคลิปนี้ก็พี่ก็ถ่ายมานานแล้วหลายนาทีเป็นชั่วโมงแล้วมั้งก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูคลิปจนจบนะคือคลิปนี้พี่ก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมสนุกกับพี่ๆทีมงานในค่ายเพลงโคนายและโจรครับน้องต้องขอขอบคุณน้องๆที่ดูแลความปลอดภัยแล้วก็ดูแลเรือทุกๆลำก็ขอขอบคุณมากนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดหัวใจใน TikTok แล้วก็กดไลค์ในเพจด้วยโอเคขอบคุณมากบ๊ายบาย